สวัสดีค่ะด้วยนี่แต่อุ่นสวัสดีด้วยเนอะ
เดี๋ยวคือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ็น P-Nam
นะคะ
สวัสดีด้วยลูกสาว
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีสมาชิกใหม่มาแนะนำนะคะก็เป็นลูกสาวของเรานะคะลูกสาวมีลูกแล้ว
ชื่ออะไร
นี่ชื่อน้องไออุ่นค่ะ นี่ไง ลูกสาวเรานะคะ
ง่วงนอนหรือเปล่า
น้องง่วงนอนนะคะตอนนี้คือเวลานอนของนางนะคะ
นอนนี่มา
ชื่อจริงน้องชื่อว่าอะไรนะ
อุ่นไอรัก
ชื่ออุ่นไอรักเราได้น้องมาเมื่อ
14 กุมภา
14 กุมภานะคะดื้อมาก
โอ๊ย
เลย
ดูมาก
เราก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อน้องว่า ไออุ่นนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ
ไอ
ดื้อมากนะคะ
ตอนที่ได้มาวันแรกแบบเรียบร้อยมาก
ใช่แต่ตอนนี้คือแบบ ดื้อมากนะคะ
ดูสิแขนเขินนี่มีแต่รอย
<laughs> แต่ก็พอเรามี น้องมานะคะเราก็รู้สึกว่าแบบ
ไม่เหงาไม่เครียดด้วย
ไม่เหงา ไม่เครียดแล้วก็ห้องแบบไม่เงียบนะคะก็คือ
มันไม่เงียบ
รู้สึกว่าแบบ ทำตัวปัญญาอ่อนตลอดเวลานะคะซื้อของเล่นให้นางนางไม่เล่นนะคะเล่นเชือกเล่นทิชชู่เล่นถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูความดื้อของน้องนะคะ
สาม
ว่าดื้อแค่ไหน
ยืนโชว์เลย ยืนโชว์เลย
ดูอะพอนางขึ้นรถก็คือจะหลับอย่างเดียวเลย
ชอบแอร์
ชอบแอร์มากแต่ว่าอยู่ห้องไม่มีแอร์นะลูกเนาะมีแต่พัดลม
แล้วก็เราไปทำงานก็จะอยู่ตัวเดียว อยู่คงเดียว
พอเวลา ใช่
อยากมีเพื่อน
ทักทายกล้องหน่อยลูกไป
อยากมีเพื่อนไหม
ลูกสาวทักทายกล้องหน่อยลูก
ลูกสาวนั่นนี่
นี่ค่ะชื่อน้องไออุ่นค่ะ กัดมือแม่อีกแล้ว
ยี่ห้ออะไรอุ่นยี่ห้ออะไร
กัดมือแม่อีกแล้ว
ไออุ่นยี่ห้ออะไรไออุ่นยี่ห้ออะไร
ตอนนี้น้อง4 เดือนแล้วนะคะจะ5 เดือนยังไม่5 เดือนที
จะ5 เดือนแล้ว
จะ5 เดือน4 เดือนจะ 5เดือน
ยี่ห้ออะไรบอกเขาไปดิ
หนูยี่ห้ออะไรลูก
ยี่ห้อเปอร์เซี
เปอร์เซีย
ย
กับอะไร
ผสมกับเบงกอล
มันก็เลยดื้อเป็นธรรมดานะคะ
จริง
จะชอบปลุกตอน
หนึ่งสอง
น้องชอบปลุกตอนเท่าไหร่
ตี 4
ตี 4 ตี 5เอาแล้วนะคะเพราะว่าหิว
เมื่อคืนตี 1
เมื่อคืนก็เที่ยงคืนตี 1นะคะปลุกนี่ก็ของเล่นน้องซื้อมาให้ นี่ก็โซ่เห็นไหม อ่ะ
ชอบเล่นชอบหยอก ชอบเล่นชอบหยอก
ทุกเช้านุ๊กก็จะมีหน้าที่เอา อาหารให้นะคะทุกเช้าเลย
เช็ดตูดด้วย
เวลาน้องขี้เราก็จะเช็ดตูดเช็ดเท้าให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว ขี้ติดที่นอนไม่ได้เพราะดื้อมากเลย
แล้วก็จะมานอนบนหน้าเราเราต้องเช็ดเท้าให้
ใช่ พอเราไม่สนใจก็เอาแล้ววิ่ง เหยียบหน้าเราร้องใส่หูเรา เมื่อกี้ก็พาน้องไป
มาเร็ว อาบน้ำ
เขาไม่ให้อาบน้องยังเล็กเกินไป
แต่ยังอาบไม่ได้ยังไม่ครบวัคซีนยังฉีดไม่ครบ2 เข็ม
ก็เมื่อกี้ก็
พี่หมอก็เลยไม่อาบให้แต่ว่า
ใช่พาน้องไป
แค่หูเช็ดหูถ่ายพยาธิก็ไม่กิน
ไม่กี่
ถ่ายทิ้ง
ใช่จริงพี่หมอบอกว่า
โตขึ้นอาจจะดุ
โตขึ้นอาจจะดุ
จริงเปล่า
ดุจริงไหมลูก
จริงเปล่ารู้ป่ะ
<laughs> ลูกสาวจะดุจริงไหมคะ น่าเห็นไหมก็เป็นประมาณนี้นะคะ
มา
มาลูกมา
ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนถ้าเอาอันนี้ล่อก็คือวิ่งมา
ลองมา ต้องมาเห็นไหม พอเรามีเจ้าตัวนี้มาเราก็รู้สึกว่าแบบ
กัน กัน เงินหมด
<laughs> ใช่เพราะเดือนนี้ก็
ไอ้อ้วน
ลูกสาวคนเดียวรอบเท่าไหร่แล้วลูก
เราไปเท่าไหร่บอกเขาไปสิ
รอบเท่าไหร่ลูกบอกเขาไปสิคนเดียวเลย
แต่ว่ามาอยู่ด้วยกันยังไม่ถึงเดือนนะ
3,000 กว่าบาท
ก็ไปเที่ยว
ใช่ยังไม่ถึง ก็พาไปนู่นไปนี่
บุรีรัมย์สระแก้ว ที่ไหนอีก
แค่นี้แหละเดี๋ยวจะพาไป สงขลาเนาะลูกเนาะ ดื้อเราก็ไปซื้อกรงให้นางเนาะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ให้นอนเอาไว้ขังตอนที่เรากินข้าว
ไม่ได้ให้นอนหรอก ให้มันวิ่ง
เอาไว้ขังลูกเนาะตอนที่เรากินข้าวใช่ไหมลูกแต่ก็ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยขังลูกเท่าไหร่เพราะว่า เอ็นดูเวลาร้อง <laughs> ก็จะซนมากๆนะไปแล้วนะ เดี๋ยวก็มาล่อก่อนเดี๋ยวล่อ ไปเร็วลูกสาวมานี่เร็ว ไออุ่น ไออุ่นมาหาแม่เร็ว
กำลังเล็งอยู่
ไออุ่นมาหาแม่เร็ว
ชอบหยอก
เราจะแกล้งไม่ให้ได้นอนเลยค่ะคืนนี้
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าในวันหนึ่งอ่ะ เราอ่ะ อยู่กับนางแล้วเราทำอะไรบ้างนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือ
มันเขี้ยว มันเขี้ยวมันเขี้ยว
ขอตัวไปเล่นกับลูกๆก่อนนะคะ
ลูกสาว
ลูกสาวอันนี้ก็ลูกนะคะอันนี้ก็ลูกอีกคนนึงนะคะนี่ก็ลูกอันนี้มีหน้าที่อะไรเธอมีหน้าที่อะไร
เก็บขี้เก็บเยี่ยว
เก็บขี้เก็บเยี่ยทำความสะอาด
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ลูกสาว
ไม่ได้กล้อง
บ๊ายบายพี่หน่อยเร็ว แล้วเดี๋ยวมาทักทายตอนเย็น
โอ้โหสุดยอดเลยมา
พอตื่นก็สุดยอด
มา มา ชอบม้วนหน้าด้วย ตีลังกาโชว์หน่อยดิมาเร็ว มานี่ จริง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 
เดียวเดียว เล็งเล็งเล็งอยู่นะเธอ
เล็งแล้ว มาหนึ่งสอง
นี่มานี่ลูกมามานี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้กัดกัดกัดคืนนะถ้ากัดกัดคืนนะ ถ้ากัดกัดคืนนะ
ขนเต็มตัวเลย ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนางไม่ชอบให้เราแปรงขนให้ ก็จะเป็นทุกตัวเนาะเราก็ไม่รู้หรอก ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องเลี้ยงน้องยังไง
ลายเริ่มออกแล้ว
จะต้องเลี้ยงแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ปล่อยให้น้องออกไปข้างนอก เราก็เลี้ยงแค่อยู่แต่ในบ้านเนาะก็คือไม่โอ๊ย
โอ๊ย เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บไหมลูก
หัวฟาดพื้นเลยเจ็บไหม
เราก็คือไม่ปล่อยให้น้องออกไปข้างนอกเนาะเราก็เลี้ยงระบบปิดอยู่แต่ในบ้านนะคะ
ใช่
ก็คือก็จะเล่นกับนางอยู่ในบ้านแล้วก็จะอุ้มออกไปเวลาจะออกข้างนอกก็อุ้มเนาะไม่ให้นางออกไป
ชอบเล่นกับทิชชู่
เนี่ยถุงพลาสติกก็คือ ของนางคนเดียวนะคะ
เอาแม่ซื้อให้ไม่ซื้อไม่เล่น
ใช่เดี๋ยวเอาไปให้ดู เลิกแล้ว อ่ะ นี่
อะไรนี้การทิชชู่
นั่นก็จะเป็นในมุมของนางนะคะ
การทิชชู่
ตรงนั้นหมดเลย คือตั้งแต่ที่มีนางมาก็คือ ต้องบ้านรกนะคะ แต่ว่าพยายามจะแบบถูบ้านทุกอาทิตย์เนาะถ้าเกิดว่าสกปรกมากๆก็จะถู แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดตั้งแต่มีนางมาเราก็จะถูบ้านทุกอาทิตย์เลยเนาะ แล้วก็พยายามจะแบบไม่ให้บ้านสกปรกเพราะว่ากลัวนางเป็น โรค
ใช่
อะไรนะตัวที่ตัวเอง search ใน Google อะ
เป็น
เป็น
หัด
หัดแมวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยได้ยินเสียงไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เอาชน
เดี๋ยวเราจะถ่ายความดื้อความซนของนางให้ดู เวลาเราขึ้นรถนะคะ นางก็จะแบบชอบ อย่างวันนี้ล่าสุดเนาะพานางไปหาหมอนั่นเป็นตัว แล้วมันมีแมวตัวหนึ่งอ่ะที่ขึ้นรถก็คืออยู่ไม่นิ่งเลยเนาะเดี๋ยวจะเอา
ได้กลิ่นแมวตัวอื่น
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะเอาวิดีโอให้ดูคือ เดินวนรอบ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 หา ทั่วรถเลยแต่ก็ไม่เจอ ลูกสาวดูหาอะไรลูก
หาแมวตัวผู้วันนั้น
แต่เด็กแต่เด็กเลยนะ โอ้ย
ไม่มีหรอกเอาลงไปแล้ว อ่ะ
ไม่มีค่ะลูกสาวไม่มีใครอยู่ มันจะหาอะไร
โอ้โอ้โอ้ ไม่มี เอาเขาลงไปแล้ววันนั้นอ่ะ ไม่มี
ไม่มี หาใหญ่ แล้วความดื้ออีกอย่างหนึ่งของนางก็คือ <laughs> เนี่ยก็อย่างนี้ ก็คือชอบเวลาขึ้นรถก็จะชอบไปนั่งอยู่ข้างหน้ารถ เสียงอะไรลูกสาว
อืม จนเห็นครั้งแรกไม่แบบนี้นะเรียบร้อยมา
ใช่ตอนที่จะเอานางมาครั้งแรกใช่ปะคือพี่เขาเอารูปให้ดูอ่ะคือแบบ
ก
บอกว่าเอาตัวนี้แหละดูเรียบร้อยดี
น่าซื่อบื้อมากเลยดู
ไม่ค่ะไม่เลย
วันหนึ่งเล่น23 ชั่วโมงนอน1 ชั่วโมง
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
จะโดนอาบน้ำตัดเล็บ
I'm floating
โอเค
สงสัย
โอเค ลูกสาว
สงสัย
on this
โอเคลูก
มานี่มา
dream.
ไปนู่นไปอุ่นไป ไปทางนู้นลูก
มาเร็ว
But soon comes
ไปนู่นไป
มานี่มา
morning.
ไป
For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space,
เออไปแล้วโอ้เก่งแล้วกระโดดข้ามได้แล้ว
falling stars,
ไออุ่นมานี่มา
but still I see you.
มาเร็ว
Sweet escape, a lovely start,
ว้า ว น่ารักจังเลยค่ะ
letting go's the hardest part.
โอเคกัดมือแม่แล้ว ลูก
Swimming in this deep, deep blue.
ไออุ่น ไออุ่น
I'm
แม่ไม่ได้ของเล่นมาให้หนูเลย หนูจะนอนเหรอคะ จะนอนเหรอคะลูก นอนแพ้ไม่ได้เลย หลับอย่างเดียว พอหลับตอนนี้เรื่องเนี้ย กลางคืนก็กวนแม่อะไร บ่นนิดเดียวเอง หนูนอนตอนนี้กลางคืนดึกๆหนูก็กวนแม่แม่ก็ไม่ได้นอน ปลุกแม่ทำไมตีหนึ่งเที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะฮะ ไม่ต้องมาเลย เดี๋ยวเหอะ อะไรลูกสาว <laughs> โอ้โห ทำไม นอนน่าเอ็นดูจังเลย ลูกสาวเยี่ยมไหม
เที่ยว เที่ยวสองก้อนนี่ไง
<laughs> หน้าที่ใคร
ที่เขา
ไปแล้ว
ไม่ได้
กวนแล้ว
นอนอยู่นี่นะจ๊ะไม่ต้องตามมานะ
รอแม่อยู่นี่นะลูกไปไปแล้วไป
เฮ้ย มัน
ไปไหนลูกไปไหนคะลูกสาว
มึงหน้าโรคจิต
ไปไหนคะ นี่หมูลูก เอาเดินผ่าน ไอ้นี่ มานี่แล้ว เร็ว ไออุ่น เนี่ยของใครเนี่ย เร็วเร็ว มาเร็ว
เก็บขี้แล้วเก็บเยี่ยแล้ว
มาเร็ว
โอ้ยเจ็บ
เปิดเหรอ
เอามาก่อน
<laughs> กัด
กัดคืนดีกว่า กัดคืนดีกว่า
ไออุ่นมานี่มา
ไม่มา เอา
ดู
เราจะปิดคลิปยัง
ก็นี่ไงปิดคลิปเลยตัวเอง
แล้วก็ไปตัดอันนี้ออก
ไม่ตัดตัวเอง
ลูกสาวนี่
มาลูกมาปิดคลิปก่อนเร็ว หลังจากที่แม่เหน็ดเหนื่อยกับหนูมาทั้งวันหนูมานี่เลย
นอนก็นิดเดียววันนี้
นี่เป็น EP แรกของ น้องไออุ่นนะคะ
ยังไม่ถึงเดือน
โอ้ EP แรก
ใช่ยังอยู่เราไม่ถึงเดือน อีก3 เดือนจะมา
เนี่ยเห็นไหม เป็น EP แรกของน้องนะคะก็ยังไง ก็ ดื้อจังเลยอ่ะ ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เอ็นดูน้องนะคะหรือว่า
ใครที่เลี้ยงแมว
รัก ใครที่เลี้ยงแมวเหมือนเราใครที่เลี้ยงแมวนะคะมีอะไรแนะนำเราก็สามารถแนะนำมาได้นะคะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะคะก็คือ
มีอะไรแนะนำเราก็
เลี้ยงแบบ search หาตาม Google นะคะว่าจะต้องเลี้ยงน้องไงให้ดีที่สุดอย่างนี้ ก็คือเรา
เลี้ยงด้วยแส้
<laughs> ก็คือเราอ่ะคือตั้งใจอยากเลี้ยงน้องมากนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำได้ดีหรือเปล่าแต่เราก็คือ เราก็เล่นกับน้องนะถ้าเกิดว่าเราเลิกงานเนี้ยเราก็กลับมาเราก็เล่นกับน้อง ถ้าเกิดว่าใครที่รักน้องแมวหรือว่าเป็นทาสแมวเหมือนเราสองคนนะคะก็อย่าลืมฝากน้องไว้ใน
ลูกสาวมัน อ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมอกอ้อมใจ ด้วยนะคะถึงน้องจะดื้อบ้างแต่ก็มันก็มีมุมน่ารักน่ารักของน้องอยู่ไออุ่นมาปิดคลิปกับแม่กันเร็ว เร็วลูกมา ไออุ่น มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาหาแม่โอเค
<laughs>
อ้าวไปแล้วไม่สนใจแล้วเดี๋ยวเราให้ลูกสาวมาปิดคลิปด้วยดีกว่าไออุ่นมานี่ลูกมา
ต้องหลอกนี่
อ้าวมาแล้ว
มานี่อย่าเบรกมานี่
ตอนนี้แอนมานี่ลูกมาหาแม่เร็วไม่ไปใส่หัวไม่มา
ง่วงนอนหรือเปล่า
ก็แฟนบอกว่าน้องเหมือนเสือไง ตอนเช้าจะ
ตอนเช้านอนกลางวันนอนกลางคืนเล่นออกหากิน
ไม่ได้หากิน ขย่มนั่นแหละขย่มทั้งคืน มานี่มาลูกมามาหาแม่เร็วปิดคลิปเร็ว มา say hello พี่ๆก่อนเร็ว มาเร็ว
ขี้เกียจนะเริ่มขี้เกียจแล้วโตเริ่มขี้เกียจแล้ว
<laughs> มา say hello พี่ๆก่อนเร็วลูกสาว มาเร็ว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 
แมวอ้อโดยชนตู้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เซฮัลโหล ก่อน
say hello เร็ว
ตาแดง เมียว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 
เธอ
อ้าว
น่ากลัว ลูกกลัว say hello สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอะไรติดใต้คาง เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้น
แมวเนี่ยร้องได้แหละไม่เคยร้องเมี้ยวเลย
น้องแต่แม่ กัด
bye bye พี่กันเร็ว bye bye เร็ว bye bye
กัดฟันมีสีซี่นี่กัด
bye bye กันเร็วค่ะ bye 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 ค่ะ
หงุดหงิดแล้วนะท่า โอ้ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลยมานี่เร็วมานี่ มาเร็วมาเล่นลูกหมูซื้อของดีๆอะไรไม่ให้เล่นเร็ว วาย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ความซนความดื้อของนางก็คือเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะคะเป็นระยะก็ถือว่า EP นี้เป็น EP แรกของน้องแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวจะมี EP ต่อๆไปนะคะใครที่มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกเรานะคะหรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกเราสองคนได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปรับใช้เรื่อยๆนะคะเพื่อพัฒนาการของน้องที่จะดีขึ้นเดี๋ยวมาดู
วิวัฒนาการของ
เขาว่าไง
ไปแบบถูกแล้วเขาจะว่าให้ไปเหมือนกับลิงแล้วก็ไปเป็นคนก็จะแมวก็จะกลายเป็นคน
ไอ้บ้า มานี่ลูกมาแล้ว
กินน้ำก่อน
โอเค
กินน้ำเยอะๆจะได้ไม่เป็นโรคไต
ก็เดี๋ยวมาดูตอนแรกน้องมาคือตัวเล็กเล็กไม่อ้วนตอนนี้คืออ้วนอ้วนขึ้นเพราะว่า
จะได้เป็นนิ่ว
เราให้กินเยอะมากเลย อาหารอะไรที่แบบว่าดีเราก็สรรหามาให้นะคะแต่ไม่กิน
แต่ไม่กิน ชอบของถูกลูกสาวชอบของถูก
โอเคค่ะวันนี้เราสามคนไม่ใช่
เราสองคนกับอีกหนึ่งตัว
เราสองคนกับอีกหนึ่งตัว มานี่แล้ว มาปิดคลิป มาแม่พูดจริงแหละ ลูกสาว
ง่วงนอนแน่เลยดูตาดิ
ใช่นอนไม่อิ่ม
วันนี้นอนนิดเดียว ถ้าเกิดว่าง่วงนอนจะไม่ค่อย
<laughs> โอเคค่ะปิดคลิปค่ะ เราสามโอ้ไม่ใช่เราสองคนกับอีกหนึ่งตัววันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
กันเล่น
จุ๊บลูกก่อน
โดนเตะ
จุ๊บลูกก่อนเลยจุ๊บลูกก่อนเลยจุ๊บลูกก่อนเลย
เขาเล่นเขาเล่น
จุ๊บลูกจุ๊บลูก นี่เขาเล่นกับลูกบ๊ายบายค่ะ
เล่นแล้ว